ปลา ปูจ้ะปู เกือบโดนกัด สวัสดีจ้า มาย่างเล่นทะเลนำกันจ้ะ เดี๋ยวสิเมืองห้าเทียได้เก็บของที่กินได้จากทะเลนำนะจ้ะมาจ้ะ หาดนี่คนหลายขักหลายดีจ้ะ มื้อนี้อากาศร้อนจ้ะ25 องศาโอ้ยหลายคักหลายดีคน เป็น คนอังกฤษมักอากาศร้อน เดี๋ยวก็สิไปย่างเลาะ หาเมืองชาวหิน หาเทียมี ของทะเลได้ เอาเมียบ้านเนาะจ้ะเขาพากันมาเล่นน้ำ อากาศร้อนๆจั่งซี้ บ่ค่อยดูเนาะจ้ะปีนี้4 ปี ในประวัติศาสตร์เนาะจ้ะที่อากาศร้อน โอเคจ้ะเดี๋ยวพาสิย่างไปเลาะเมืองเนาะ
Just make it taller now. Poor old Franco died in a car crash.
ร้อนจ้ะโอ๊ยคนพากันมาเล่นน้ำ หลายคักจ้ะมื้อนี้ สุดยอดจ้ะ หาดนี่คนหลายหลายจ้ะ คนหลายดีค่ะ เดี๋ยวมาเลาะเมืองว่ามีหยังบ่นะจ๊ะนะ คือสิมีหยังอยู่นี่นะจ๊ะแต่ว่าน้ำลึก ก็เลยบ่กล้าจก ย้าน ปูจ้ะปู ปู น้ำขุ่นเนาะจ้ะ บ่เห็น หาดนี้คนหลายโพดเดี๋ยวย้ายไปหม้องใหม่เนาะจ้ะเนาะ
Don't get the exact colour.
หาดนี้ใกล้บ้านจ้ะ ปกติสิเงียบเงียบเด้จ้ะ
หลายจ้ะ
แต่ว่าอันนี้ช่วงนี้ปิดเทอมคนหลายคักจ้ะ เพิ่นพากันมาเล่นน้ำเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราสิพาเลาะหาปูจ้ะ ดอกไม้ทะเลจ้ะ งามๆเนาะ
ปูจ้ะปูตัวแรกวันนี้ เห็นป่ะจ้ะอยู่ใต้โขดหิน ใต้โขดหินพอดีจ้ะเห็นป่ะ นี่จ้ะ นี่พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวสิจับเอาปูวันนี้จ้ะ เดี๋ยวสิตั้งกล้องจ้ะ นี่จ้ะ จับปูจ้ะ นี่จ้ะได้อีกโตจ้ะ ได้อีกโตจ้ะ ปูอีกแล้วจ้ะปู วันนี้ได้มีแต่ปูเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ปูจ้ะปู นี่จ้ะ ปูจ้ะ เดี๋ยวใส่ถุง เห็นบ่จ้ะปูอีกแล้วเห็นบ่จ้ะเห็นปูอีกแล้วจ้ะ นี่จ้ะเห็นบ่ ปูจ้ะปู อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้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 ปูกัด เอาออกไปได้มั้ง ปูจ้ะปู เกือบโดนกัด โดนปูหนีบ พอปลาดาเมื่อนี้แต่ว่าตายแล้วจ้ะ นี่ สงสัยโดนปูกัดแล้วคือจะตายแล้ว ได้ปลาจ้ะ ได้ปลา โอเคปูจะปูเดี๋ยวสิจับเอาก้อนน้ำจะขึ้น นี่จ้ะ ปูนะจ๊ะ สาหร่ายทะเลงามดีจ้ะ สาหร่ายทะเลมีหลายอย่างเนาะจ้ะ
Pretty stone นะ มาเด้อจ้าบัดนี้ สิลองซิมเบิ่งสิเป็นจั่งใด